นะคะค่ำคืนนี้ร้อนๆเดือดๆกับ ONE ลุมพินีห้าสิบหก
ครับ
นะคะ ไปดูคู่เอกกันเลยคุณผู้ชมไม่ชมไม่ได้จริงๆ เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์นะคะเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งร้อนแรงเลยนี่ เตรียมตัวอย่างดีเฟอร์รารีเป็นชาวสุราษฎร์อายุ ยี่สิบหก ปี กลับมาล่าแต้มไฟท์ที่ สี่ กับชัยชนะครั้งนี้จะได้หรือเปล่า เพราะเขาจะเจอกับสายแข็งมาฟลุด ตูปิเยฟนะคะ เป็นนักชกชาวอุซเบกิสถานอายุ สามสิบสาม ปี ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ เราจะเห็นต่างชาติมาชกกันในกติกามวยไทย ฝั่งหนึ่งเฟอร์กันคาราแบ็กนะคะ
อืม
ยี่สิบห้า ปีจากตุรกีค่ะ ถือว่าเขาเป็นดาวเด่นจากค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทย จะเจอกับนักชกชาวญี่ปุ่น ฮิโรยุกิ อิฮาร่านะ คนนี้แม้ว่าจะใกล้เลขสี่แล้ว แต่เขาบอกว่าฟิตซ้อมมาอย่างดี ชมกันได้ผ่านหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ชัดๆ นี่ สองทุ่มครึ่งหรือว่าติดตามตั้งแต่
ครับ
หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ทางช่องทางออนไลน์ค่ะ
ONE ลุมพินีต้องดูคืนนี้ครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงครับ อีกเวทีหนึ่งก็มันไม่แพ้กัน Fairtex Fight X ไทยวัสดุนะครับ Champions Tournament Semi Final ครับ รอบตัดเชือกพบ สี่ ดาวรุ่งมวยไทยชิงดำ พรุ่งนี้ครับ เดือดแน่นอนลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็น สอง คนสุดท้ายรุ่นเวเทอร์เวทนะครับ ชิงอันดับ หนึ่ง กัน โดยจะมีนักชกที่ผ่านเข้ารอบนี้มาทั้งหมด สี่ คนด้วยกันครับ ได้แก่ นครหลวงสวนอาหารปีกไม้ ยอดก้าวไกลแฟร์เทค ฟ้าลิขิต ลูกบุญมี และจักรมงคลสิทธิ์ซ้อนหน่อยนะครับ มาดูกันว่าใครจะเข้าสู่ประตูชัย เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ ครอบครองเข็มขัดแชมป์จากรายการและผู้สนับสนุนไทยวัสดุ พร้อมรางวัลเงินสดรวมมูลค่าหลักแสนบาท และโอกาสในการขึ้นชกระดับนานาชาติอีกด้วยนะครับ ติดตามชมได้นะครับกับ Fairtex Fight X ไทยวัสดุ Champions Tournament ทาง Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme ครับ เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เริ่มเช้าวันเสาร์นี้ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ หรือว่าไปกันได้ที่สนามมวยลุมพินีครับ
อืม อ่ะวันศุกร์มวยวัน วันเสาร์แฟร์เทค วันอาทิตย์นะ
ใช่
มวยไทยเจ็ดสี ฉีกทุกความมัน
โอ้โห
ดูกันไปเต็มๆเลย
ครับ